สวัสดีครับ นี่มาอยู่ใน shader อีกแล้ว shader อีกแล้วแหละ ใช่ shader ไม่มีเชดผมมารีวิว shader ใหม่ฮะ เป็น shader ปกติ classic shader ฮะ นี่เห็นไหม classic shader กิน1-2 กิกนะ1-2 แรมนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะ น่าจะเอาไว้ทำคลิปได้นะ แต่ค่อนข้าง lag นิดนึง ผมเอาแบบรีมูฟหมอกออกไปด้วยนะ นี่ก้อนเมฆสามมิติแบบใหญ่โคตร เป็นไง เห็นภาพลวงตาแล้วเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าผมอยู่ในก้อนเมฆแล้วเนี่ย เนี่ยภาพลวงตาได้เลยฮะทุกคน เนี่ยเห็นไหมสวยปะ ใบไม้มีการพลิ้วนะ น้ำอะ น้ำไม่พลิ้วนะคะ ก็นะมันเป็นคลาสสิก มันเป็นคลาสสิกนะฮะมันก็ไม่มีลายน้ำแบบ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ สวยเกิน นี่นะ shader ใช้ได้นะฮะ เรื่องแรงของแสงเงานะ ค่อนข้างฮะ กินเครื่องนิดหน่อยนะเวลาอยู่ในป่านะฮะ ว่าใบไม้มันพลิ้วอยู่ตลอดเวลา นี่มีการพลิ้วด้วยนะ อันนี้ก็พลิ้วเหมือนกันนะ คลาสสิกจริงๆ แล้วที่ผมเห็นในคลิปซอมบี้น้อยมันนู่นนี่นั่นมันคลาสสิกหมดเลยดิ โอเค มันสวยกว่าไออันนั้นอีกนะแต่เรื่องน้ำเนี่ยขอ หนึ่งคะแนนพอค่ะ สำหรับเรื่องน้ำนะ ผมเผลอไปแต่งตัวอะไรแบบนี้ละ นี่สำหรับนี่ก็สวยนะก็สวยนะ แต่เรื่องคะแนนน้ำคะแนนของน้ำที่ผมให้นะแต่ ค่อนข้างต่ำนะ เรื่องแรงน้ำอะ แรงน้ำอะค่อนข้างที่จะต่ำใช้ได้ค่ะ นี่ฮะแต่มันจะมืดไหมเวลาอยู่ในถ้ำ ทอชมันจะเป็นสีอะไร นั่นฮะ ทอชจะเป็นสีอะไร สีอะไรเนี่ย สีส้มนะ สีออกส้มๆหน่อยฮะ Sea Lantern น้ำไฟสีฟ้า โซทอช เฮ้ย ใช้ได้นะ เรื่องแรงเงาเนี่ยใช้ได้ เทียน หนึ่งจุด Flint and steel นะครับ ใช้ไม่ได้ เทียนลอยได้เนี่ย SCA Sea Lantern Lantern จะเป็นสีอะไรฮะ เฉียบ สีส้มเหมือนกัน เวลาลงถ้ำจะเป็นยังไง